สวัสดีทุกท่านค่ะ ไปเจอคำถามในคอมเมนต์ YouTube นะคะ ถามเกี่ยวกับเรื่องการบันทึกข้อมูลอ่าคิดว่าน่าจะเอามาร่วมแชร์ได้เลยวันนี้หยิบเรื่องนี้มาร่วมแชร์กันนะคะเอ่อคำถามว่า เมื่อบันทึกข้อมูลเสร็จแล้ว การบันทึกครั้งถัดไปจะอนุญาตให้บันทึกซ้ำได้ในกรณีที่หลังจากการบันทึกครั้งแรกไปแล้ว ห้า นาทีนะคะ ดิฉันจะทำยังไงนะมาลองดูกันนะคะ ฐานข้อมูลที่ฉันมีตอนนี้นะ ตัวแรกก็จะเป็น employee เป็นชื่อพนักงานมีแล้วค่ะ สาม คน ชื่อวิวว่า employee นะคะ ตัวที่ สอง จะเป็นฐานข้อมูลใช้สำหรับการบันทึก ก็จะเป็น record ก็จะมีเวลาตรงนี้ฉันใช้เป็น time now เลยนะคะ ใช้ now เลย เสร็จแล้ว ไอ ดี name แล้วก็ text จะเป็นข้อความบางอย่างที่ต้องการจะบันทึก ตัวนี้ ไอ ดี จะเป็นคีย์หลักอ่ะโอเคดิฉันเดี๋ยวมาลองบันทึกดูนะคะ ที่ record ทำการบันทึกอ้อเรายังไม่ reference name อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวที่นี่ ที่ record นะคะ name เนี่ยจะให้ไปดึงมา จะไปเป็น reference มา reference มาจากตาราง employee อ่ะนะคะอ่ะโอเคเห็นไหมอ่ะเราจะไป reference มา เมื่อเราเลือกตารางเราก็จะไป reference ก็ใส่ข้อความบางอย่าง อ่ะ สวัสดี อ่ะ เสร็จแล้วก็บันทึก แต่ครั้งถัดไป ครั้งถัดไปของการบันทึก อ่ะ hello ครั้งถัดไปของการบันทึกเราอยากให้เวลาตรงเนี้ย มันหลังจากเนี้ยไป หลังจากการบันทึกตัวเนี้ยไปอีกสิบอ่า ไปอีกห้านาทีขอ ขอตั้งเป็นสามนาทีแล้วกันเนาะห้านาทีมันนานไปเดี๋ยวไม่อยากรอนะคะ ก็คุณเอาไปประยุกต์ใช้จะกี่นาทีก็แล้วแต่เนาะ ดังนั้น ดังนั้นดิฉันจะมาสร้าง virtual column ที่ record นะคะ สร้าง virtual column เป็นเวลาที่บันทึกล่าสุด หาเวลาที่บันทึกล่าสุด ชื่อว่า last time แล้วกัน อ่ะ last time โดยฉันจะใช้คำสั่ง max row แถวล่าสุด แถวล่าสุดของเอ่อฐานข้อมูลตัวนี้ก็คือ record โดยจะดูที่ time time ไม่ใช่ อ่ะ เป็น time max row record ไปดูที่คอลัมน์ time และมีเงื่อนไขแบบนี้ เงื่อนไขว่าคอลัมน์ name เนี่ย มันจะต้องเท่ากับ this row name ชื่อต้องตรงกัน ชื่อที่คอลัมน์ name นี่ต้องตรงกัน เป็น name เดียวกัน โอเค max row ได้แล้ว อ่ะ มันจะขึ้นเป็น reference reference ที่ฐานข้อมูล record มันจะเป็นตัว reference ด้วยกันเองนะคะ save ค่ะ อ่ะ หลังจากนั้นสร้าง virtual column ใหม่อีก virtual column หนึ่ง ชื่อว่า time save time save โดยจะไปดึงเวลา เวลาที่บันทึกจริงๆ มาจากคอลัมน์ virtual column เมื่อกี้ last time เสร็จแล้วไปดึงมาเป็นอ้างอิงเข้ากับคอลัมน์ time last time เมื่อกี้ไปอ้างอิงกับคอลัมน์ time ให้ดึง time มาให้หน่อยคลิก save เห็นไหมเป็น reference column last time ไปดึง time มาให้หน่อย เดี๋ยวนะ test นี่เวลาที่บันทึกล่าสุด สิบ สี่ศูนย์สี่เก้า สี่ศูนย์สี่เก้านะอันนี้เป็นเวลาเป็น เป็นแบบไทย แต่ตัวนี้เป็นแบบ แต่มันก็เข้าใจกันนะคะ เป็นตัวเดียวกันนะ เป็น พี เอ็ม นะ โอเค อ่ะ save คราวนี้ได้แล้ว ได้เวลาที่บันทึกล่าสุดละ นี่เวลาจริง มันอยู่ที่ time save ทีนี้มาตั้งเงื่อนไข มาตั้งเงื่อนไขว่า ดิฉันจะไปตั้งเงื่อนไขให้บันทึกได้หรือไม่ได้บันทึกที่นี่ time ที่ data validity time time ตัวเนี้ย ให้เงื่อนไขว่า time ตัวนี้นะ มันจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับเอ่อ time save บวกด้วย จะเอาเวลา สาม นาทีเนาะ สาม นาทีเนี่ยมันก็ มันจะเขียนเป็นรูปแบบ สาม นาทีว่ายังไงนะ อ่า สาม นาทีมันเขียนว่า ศูนย์ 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 สาม ศูนย์ ศูนย์ อ่ะ น่าจะแบบนี้แหละ time เวลาที่ที่จะบันทึกเนี่ย มันต้องมากกว่าหรือเท่ากับ time save เวลาที่บันทึกล่าสุดบวกด้วย สาม นาที จะต้องมากกว่าเท่ากับถึงจะสามารถบันทึกได้ save ถ้าเกิดว่ามัน error ให้แจ้งว่า รอจากการบันทึกครั้งล่าสุด เป็นเวลา สาม นาทีอ่ะให้ให้ถ้าถ้ามันเกิดว่าบันทึกไม่ได้ให้แจ้งเข้าแบบนี้นะคะ done save อ่ะ ลองมาดูซิ มา record นะเมื่อกี้ปลายฝนเราบันทึกที่มาดูปลายฝนก็ได้ เลือกปลายฝนต้นหนาว last time ปลายฝนเมื่อสี่ทุ่มสี่สิบ สี่สี่ศูนย์สี่เก้าตอนนี้มันสี่สี่หกมันเกินสามนาทีไปแล้ว ลองบันทึกดูนะ Hello again อ่ะ G A I N hello again อ่ะ ลองบันทึกดูได้ไหม ได้ อ่ะ คราวนี้มาดูปลายฝน บันทึกติดกันดู เราจะเอาปลายฝนอีกนะ บันทึกล่าสุดเมื่อสี่ทุ่มสี่สิบหกตอนนี้สี่ทุ่มสี่สิบเจ็ดมาดู Hello lo lo อ่ะ save ดูซิอ่า เห็นไหม มันจะขึ้นว่ารอจากรอจากการบันทึกครั้งล่าสุดเป็นเวลาสามนาที เดี๋ยวเราจะรอ จากสี่สิบหกนะ บันทึกล่าสุดสี่สิบหกเราก็ต้องสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้าน่าจะประมาณห้าสิบอ่ะ รอดูนะ สักพักหนึ่ง ปล่อยเวลาไปก่อน อ่ะ มาดูซิสี่สิบแปดแล้วนะ ปลายฝน อ่าเมื่อก่อนสี่สิบหกตอนนี้สี่สิบแปดแล้ว ลองมาบันทึกดูซิ test time บันทึกได้ไหมเอ่ยสี่สิบแปด สี่สิบหกจุดเจ็ดสิบแปดโอ้ยังไม่ได้ อ่ะ รอไปอีกสามนาที อ่ะ มาลองดูกัน ปึ๊บสี่ทุ่มห้าสิบแล้วนะ ปลายฝนค่ะ test save อ่า บันทึกได้แล้วนะ เรียบร้อย นี่เป็นวิธีการในการตั้งค่าการบันทึกคนอื่นก็เช่นเดียวกันนะคะ เราก็ลองดูได้โนอัปสลาดูซิ save อ่า ทีนี้มาบันทึกอัปสราอีกรอบ ได้ไหมเอ่ยเนี่ยใส่ข้อความลงไปดูซิเห็นไหมเวลาติดกันบันทึกได้ไหมอ่าเห็นไหมคะ มันก็จะแจ้ง error แบบนี้นะ เอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะคะ คิดว่าน่าจะเกิดประโยชน์กับท่านนะคะ ลองปรับลองแต่งแอปพลิเคชันของเรากันดู วันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ใครแชร์ร่วมกับดิฉันได้ปุ่ม Super Thanks อยู่ด้านล่างนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ